ฝนกลิ่นสนิม EP ที่4แล้วใช่ไหมคะทางทีวี
ใช่ค่ะ on EP ที่4
เป็นยังไงบ้างคะพี่ไก่
ก็ถือว่าเป็น feedback ที่ดีมากเลยค่ะก็ ถ้าเห็นใน X ก็คือเราขึ้นเทรนด์ทุกวันเลยทุกครั้งที่ on air แล้วก็รวมถึงก็ดีใจตรงที่มีทั้งคนที่เป็นนอกด้อม แล้วก็เป็นกระแสของคนที่เป็น แฟนคลับของยูริก็ให้การตอบรับที่ดีค่ะดีเลย
แบบเป็นยังไงบ้างที่เขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างที่เขาพูดถึง
ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ feedback เรื่องว่าเป็นยูริของเราเป็นยูริแนวใหม่ เป็นสืบสวนสอบสวนก็เลยจะให้ได้รับความ สนใจมากขึ้นว่าเอ๊ะเรื่องคดีมันมีทั้งเรื่องของคดีใช่ไหมคะเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องขององค์ประกอบโดยรวมของความเป็น GL ผสมลงไปด้วยก็เลยได้รับความสนใจมากๆ
Feedback พอเราฟังแล้วเป็นไงหายเหนื่อยเลยไหมคะคุณปอย
โอ้หายเหนื่อยเลยค่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยทีมงานหลายๆคนรู้ ไม่แม้กระทั่งไม่ใช่แค่ปอยเองตั้งแต่ ทีมเขียนบทตั้งแต่ ทีมสร้างอะไรเงี้ยตั้งแต่เพราะว่ามีวิดีโอที่ออกไปอะไร behind the scene อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือทุกคนแบบตั้งใจมากแล้วก็ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจต้องถามน้องๆได้เลยว่าเราถ่ายกันแบบด้วยความที่เป็นซีนฆาตกรรมเราถ่ายกลางคืนเราจะมีซีนกลางคืนเยอะมากแบบบางทีนัดเย็นเลิก 6 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอได้รับ feedback แบบนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ
เรื่องมันจะพีคขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
แน่นอนค่ะเรื่องจะพีคขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ด้วยความที่เป็นนิยายนะคะเราก็จะมีแฟนนิยายประมาณนึงแต่ว่าคราวนี้ต้องตั้งแต่เริ่มเนี่ยตั้งแต่ที่ทางทีวีทันเดอร์ได้หยิบเรื่องนี้มานะคะต้องขอบคุณทางทีวีทันเดอร์ที่หยิบเรื่องนี้มาเพราะน่าสนใจมากแล้วก็เรากับทีมได้มีการมาเขย่าใหม่ เพื่อให้แฟนนิยายเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ดูอะไรที่ใหม่ขึ้นแต่ว่ายังเป็นเส้นเรื่องเดิมได้มีการเซอร์ไพรส์มากขึ้น
มีหักมุมมีหลอกคนดูเยอะเพิ่มมากขึ้นไหมครับปอย
เยอะค่ะ
แสดงว่าเดาทางไม่ได้เลย
เยอะเยอะ ใช่ก็คือโจทย์ของเราเราก็ไม่อยากให้คนดูนี่อ่านนิยายมาแล้วแล้วแบบอ๋ออันนี้นี่เองอันนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยแต่มันยังมีอยู่นะคะเราก็จะไม่หักหลังแฟนนิยายโดยการที่แบบว่ามาจากไหนเนี่ยอะไรเงี้ยอย่างเช่น
ไม่มีเลย
detail น้อยๆเล็กๆน้อยๆก็คือแมวของรันจริงๆต้องเป็นแมวของรันแล้วก็สลับมาเป็นแมวของตุลแทนอะไรเงี้ย
ในการที่จะเปลี่ยนจากนิยายให้มันกลมกล่อมมากยิ่ง
ค่ะ
เป็นซีรีส์อะค่ะมาเป็นรูปแบบซีรีส์
ขึ้นนะคะ มันต้องแบบต้องหาจุดตรงกลางไงบ้างที่ให้คน อ่านนิยายก็ชอบเหมือนกัน
ค่ะก็อย่างเมื่อกี้ที่เล่าไปแล้วนิดนึงนะคะว่าเราก็ต้องหาจุดตรงกลางก็คือหนึ่งคือซีนที่แฟนนิยายรอก็ต้องมีอยู่ แฟนนิยายอยากเห็นซีนนี้อะไรเงี้ยเราก็ยังคงไว้อยู่ค่ะแล้วก็เส้นเรื่องหลักก็ยังมีอยู่แต่คราวนี้เราแค่เหมือนเราเห็นจุดหมายแล้วเราเห็นจุดพล็อตแล้วแต่ว่าเราแค่มาเขย่าใหม่ให้คนดูรู้สึกว่าอ้าวทำไมเลี้ยวไปทางนี้ก่อนล่ะทำไมเลี้ยวไปทางนี้ก่อนเพื่อจะได้ อรรถรสมากขึ้นค่ะแล้วก็ปรับรวมถึงตัว character น้องๆด้วยจากในนิยายจะเป็นแบบนึงแล้วก็เรามีการเวิร์กช็อปพูดคุยกับน้องๆแล้วก็มาปรับ ให้น้องๆเป็นแบบนี้เป็นจิวในแบบที่เป็นมีนาเป็นเมย์ในแบบที่เป็นหลินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลินเป็นไงบ้างรูปแบบละครซีรีส์เรื่องนี้
ก็ดีค่ะถือว่าออกมาดีเลยจากคนที่ไม่เคยเรียนการแสดงมาก่อนแต่ว่าก็ต้องขอบคุณพี่ปอยด้วยนะคะที่คอยกำกับอยู่ด้วยทุกฉากเลยก็คือทำให้หนูไม่เหงาเวลาที่ต้องไปแสดงในฉาก
ได้ดั่งใจไหมพอเราเล่นออกมาให้คะแนนตัวเองหน่อยเลย
หนูก็ให้คะแนนตัวเองประมาณ7 เต็ม 10แล้วกันค่ะ อาจจะมีหัก
โอ้ทำไมเพิ่มกับเราโอ้
ไม่เยอะไป
ไม่ดีกว่านั้นดีกว่านั้นดีกว่านั้น
หักไปเพราะว่าหนูรู้สึกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็อาจจะทำให้มันได้ดีกว่านี้แต่ณเวลาตอนนั้นคือเราเข้าฉากพี่ปอยก็จะบอกหนูตลอดว่าแบบอย่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็ยังตื่นเต้นอยู่ตรงนั้น
มันยากไหมคะกับบทบาทที่หลินได้รับอะไร
อีก3 คะแนน
คือต้องขอบคุณบทด้วยที่มันค่อนข้างเข้ากับปากเราแบบรับบทเป็นคนขี้เมา
เอา อีก3คะแนนที่หายไปอ่ะมันคืออะไรอะคะที่มันขาดหายสำหรับเรา
สำหรับลินน่าจะเป็นเรื่องการเว้นวรรคเรื่องคำพูดค่ะเพราะว่าเราอาจจะเล่นเร็วไปด้วยความตื่นเต้นแล้วก็จะมีเรื่องของสีหน้าแล้วก็ท่าทางอาการแบบบางทีไม่รู้จะเอามือไปวางไว้ตรงไหนอะไร
พอเราต้องเล่นคู่กับมีนาแล้วเขาแบบว่าชั้นเชิงการแสดงระดับดาว
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นไม่ได้ขนาดนั้น
ยังไงบ้างพอได้ประกบคู่เขา
ก็ดีค่ะที่เป็นมีนาเพราะว่าเป็นเพื่อนกันด้วยก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ต้องเขินต้องอะไร อันนี้ก็เป็นส่วนยากเหมือนกันค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะในเรื่องต้องเขิน
มีนาล่ะเป็นไงบ้างที่แบบเรื่อง
ก็ดีค่ะหนูพูดตามตรงเลยว่าหนูว่ากดดันมากพี่ปอยก็น่าจะรู้ทั้งตอนทำงานด้วยหนูว่ากดดันแล้วก็เครียดเกินไปเหมือนแบบพยายามจะตั้งใจเกินไปแล้วบางทีมันก็ ออกมาแบบไม่ดีเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบจนถ่ายเสร็จอะหนูก็ยังเป็นกังวลอยู่ตลอดอะไรเงี้ยจนกระทั่งวันที่มันออนจริงอะ พอแบบมันก็มีคำชมอะไรคือแค่ไม่โดนด่าหนูโล่งแล้ว
อ้าว
จบ
จริงๆต้องบอกว่าน้องสองคนเขาตั้งใจกันมากบางทีตั้งใจมากเกินเราต้องบอกว่าไม่ต้องขนาดนั้นจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ว่าพอไปถึงตรงนั้นแล้วเราก็อยากให้มันแบบโฟลว์ไปว่าแบบไม่เป็นไรหรอกก็เธอเล่นในแบบของเธอเลยแล้วควรลุยเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกัน แล้วเคมีของเราสองคนแล้วเรามองไงบ้างคะเคมีกับหลินเป็นไงบ้าง
มันกล้า คำว่าเพื่อนได้ไหมอ่ะ
คือ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าวันหนึ่งต้องมาร่วมงานกับหลินในแบบที่เล่นเป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอรู้ว่าได้เล่นแล้วคือเริ่มเลย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนดูเขาจะดูแล้วเขาจะชอบไหมหรือรู้สึกว่ามันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็พอมันออนมาก็มีคนที่เขาชอบก็รู้สึกขอบคุณค่ะแล้วก็ดีใจใช่
มีเป็นติววันสองคนไหมคะอะไรเงี้ยเพิ่มบทเพิ่มอะไร
มีติว3คนนะคะ
ดิวสามคน
ไม่โอน
ดิวสามคน
ต้องมีพี่ปอยด้วยตลอด
ปิดห้องเลยค่ะล็อกห้องติว3คน
วันนั้นคือวันที่เวิร์กช็อปก็คือเชิญ ชวนน้องๆมาแล้วก็ล็อกประตูไม่ให้ใครเข้าเลย
เป็นไงบ้าง
ตอนนั้นก็กดดัน แบบอุ้ย มีพี่ปอยเข้ามาด้วยไปต่อไม่ถูกเลยเพราะว่าต้องใส่
กลัวพี่ปอยหรือกลัวบอส
ทั้งคู่
โอ้ย
เราเป็นไงบ้างเรามองเคมีเรากับมีนาเป็นยังไงบ้างคะ
คือจากตอนนี้ที่ดูที่เห็นที่ดูจาก EP ที่ออกมาถือว่าก็โอเคค่ะดูไม่ได้แบบเกรงจนเกินไป แต่ว่าก็ต้องรอดู EP อื่นๆด้วยเพราะว่ามันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
เหมือนตอนเนี้ยมันยังไม่ค่อยได้มีปฏิสัมพันธ์กันเท่าไหร่เพราะเหมือนหนูจะเข้าไปอยู่ฝ่ายเดียวฝั่งเนี้ยเขายังไม่เล่นด้วย
ใช่
แต่ก็ต้องให้คนดูอ่ะรอติดตามไปเรื่อยๆว่าแบบมันจะไปจบลงไหน
เล่นตัวอยู่ แต่ก็จะมีฟินๆให้ดูใช่ไหมคะ
แซ่บ
ไหม
ไม่รู้พี่จะฟินกันหรือเปล่า
แฟนคลับคาดหวังเลยไหมแฟนคลับคาดหวัง
แฟนคลับเขาคาดหวังกับตัวจิวเมย์ค่ะเพราะว่าเขารู้ว่านอกจอพวกหนูตีกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากด้วยสำหรับ EP ในวันนี้
แต่ซีนฟินๆก็มีอ่ะต้องบอกงี้
ฟินนี่ฟินขนาดไหนครับอยากรู้ว่าเขาฟิน
มีเลยค่ะมีค่ะมีก็
เป็นอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตนะคะ
แล้ววันนี้ก็จะเล่นซีนนั้นให้เราดูด้วย เป็นการเซอร์ไพรส์สุด
แม่อย่าคาดหวังแม่
ผู้กำกับการันตีแล้วว่ามีฟินแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ มีค่ะก็เห็นเขาพูดเนี้ยเขาชอบเวลาออกสื่อเขาจะบอกว่าเขาแบบทำไม่ได้นู่นนี่นั่นนะแต่พอจริงๆพอบอกว่าโอเคตั้งสติทำปุ๊บ
สำหรับผู้
take เดียว take เดียว คือทั้งสองคนนี้ด้วยแล้วก็ทั้งอีฟ้าชาลอตด้วยเขาก็จะแบบ take เดียวผ่าน take เดียวผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรามีการเตรียมตั้งแต่เวิร์กช็อปกันเยอะประมาณพอสมควร
อ่ะพี่ฟอยฝากหน่อยค่ะ EP ที่เหลือติดตาม
ค่ะ ก็ EP ที่เหลือก็เข้มข้นแน่นอนค่ะก็ต้องเท้าความนี้ก่อนว่าโปรเจกต์นี้เรามีการร่วมตั้งแต่4ยักษ์ใหญ่เลยนะคะตั้งแต่ TV Thunder นะคะที่หยิบเรื่องนี้มาใช่ไหมคะแล้วก็มีทาง MGI ที่ให้น้องๆมาเล่นนะคะแล้วก็ ทาง iQIYI แล้วก็ช่องวันค่ะคราวนี้ด้วยความที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ประมาณนี้เนี่ย เรามีความตั้งใจแล้วก็มีความ ใส่ใจทุกอย่างถ้าแฟนๆได้ดูเราแม้ detail อะไรบางอย่างเราก็ใส่ไป มีความหมายหมด
มีคนจับโป๊ detail คุณแล้วนะเห็นยัง
จริงเหรอ
โอ้ยใน TikTok อ่ะ
จริงเหรอ คือบางทีแบบที่น้องแซวเพราะว่าบางทีตัวละครเล่นกินน้ำนี้กินน้ำนี้ก็มีเหตุผลหมดพอใส่หมดทุกอย่างมีเหตุผลหมดทุกอย่างเป็น detail นะคะโอเคถึงไหนแล้วเนี่ย
เรื่อง detail
โอเค โอเคค่ะก็ตอนวันนี้ก็จะฉาย EP 5 ให้ดูนะคะแล้วก็หลังจากนี้ก็เหลืออีก5 EP ซึ่งในเรื่องของเส้นเรื่องหลักเนี่ยเราเข้มข้นแน่นอนแล้วก็มีการหักมุมจบมีการหักมุมไม่ใช่จะหักมุมจบมีการหักมุมให้คนดูว้าวแน่นอนค่ะเรารวมถึงซีนฟินๆของน้องทั้งสองคนและซีนฟินๆของอิงฟ้าชาลอตค่ะต้องติดตามค่ะมีแน่นอนค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เสิร์ฟนะเสิร์ฟนะ
ที่เกิด
เปิดกระผมสามท่านอื่นนะครับผม1 2 3ครับ1 2 3ขอบคุณครับ
อันนี้ด้วยครับ หนึ่งสอง อีกรูปนะครับหนึ่งสอง โอเคครับ
พี่สุดได้แล้วบอกด้วยนะ
นะคะ
ไม่ต้องเที่ยวนะคะ พี่แอนยืน
ครับ
ยืนเลยยืนเลยเออ
1 2 3
ยอดด้วยครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม นะนักแสดงมีความตัวแก่
ระวังเหยียบไม้หลุดไปจ้า
แม่จะไปไหน
หนึ่ง happy happy หนึ่งสองสาม
เล่นจะบังกัน
ทำไม
คู่นะหลายกล้องนะกล้องหลังด้วยนะ
ให้บังแม่บอก ถ้าตอนแส
อันเสาใส่ลูกเออ
บอก บอกไหมครับ
ขอ official อีกรอบนะคะ
เอาเลยลูก เออ
1 2 3 1 2 3
ที่เดินมาด่า
เออ
เดินมาด่าว่าเรา
ตอนนี้จะเขียวนะครับ
ใช่
เดินมาด่าเราเอาเรื่องมาก
แม่ไม่นี่เอาเลยใส่เลยนะ
เดินมาด่าเอาเรื่องมาก เหมือนเราผิดมาก
แต่บอกอื่นเป็น
รีบมาตรงนี้มาสวย
อิงฟ้าตลอด
โอเคขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อ้าว